สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้มีข่าวของ VeChain สั้นๆ มาอัปเดตแบ่งปันกับเพื่อนๆ ส่วนช่วงที่ 2 ของวิดีโอจะมาตอบคำถามที่เริ่มมีเข้ามาเยอะแล้วว่า พี่บอลมองยังไงกับตลาดคริปโตเคอเรนซีในเดือนธันวาคมนี้ มาพูดถึงข่าวของ VeChain กันก่อนนะเพื่อนๆ เขาบอกว่าเขาลงไว้ใน Twitter นะครับ บอกว่า "We are excited to introduce VeChain Thursday" ก็ประมาณว่าเราตื่นเต้นที่จะนำเสนอ VeChain Thursday จริงๆแล้ว VeChain Thursday นะครับ VeChain วันพฤหัส เขาบอก "Each Thursday we'll be hosting projects built on VeChain Thor over our Discord channel. Tune in weekly to hear what's happening, meet the community and win prizes." ประมาณว่าทุกวันพฤหัสบดีเราจะ host หรือเราจะนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆ ที่มันรันบน VeChain Thor ในช่อง Discord ของเรานะครับ อย่าลืมเปิดเข้ามาฟังอัปเดตล่าสุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เข้ามาพบปะสังสรรค์กับชุมชนและรับของรางวัล น่าจะมีการจับฉลากอะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณว่านะสรุปง่ายๆเลยข่าวนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะสร้างกระแสของ VeChain นะครับ ต้องการสร้าง hype ซึ่งเป็นอะไรที่ผมรอคอยมานานแล้ว เพราะว่าผมมองว่าโปรเจกต์อย่าง VeChain เนี่ยหนึ่งในเหรียญที่ผมลงทุนไปพอสมควรเนี่ยขาดอย่างเดียวคือในเรื่องของการทำการตลาดเพื่อนๆ ถ้าเปรียบเทียบกับโปรเจกต์อย่างของ Cardano อย่างเงี้ยนะฮะ อย่างคุณชาลฮอสกินสันเนี่ยทุกอาทิตย์เขามี AMA AMA คือ Ask Me Anything ถามแกได้ทุกอย่าง คุณชาลฮอสกินสันมีคำตอบหมด แต่อย่างของ VeChain เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าจะมี AMA หรือเปล่านะเพื่อนๆ แต่น่าจะมี AMA ในอนาคตนะครับ หรืออาจจะตอนนี้เป็นช่วงแบบเปิดนำเสนอว่ามีโปรเจกต์อะไรรันบน VeChain ตัวบ้างนะครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับ Cardano นะเพื่อนๆ เปรียบเทียบกับ VeChain เนี่ย โอ้โห หลายๆ อย่างเนี่ย VeChain จริงๆ แล้วได้เปรียบนะ แต่ว่าทำการตลาดยังไม่เข้าเป้าเท่าไหร่นะฮะ คุณชาลฮอสกินสันเนี่ยนะเพื่อนๆ ถ้าเราดูชาร์ตนี้เนี่ยนะ1ปีที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยจะดีจะชั่วนะ Cardano ขึ้นมา 879%เพื่อนๆ 879%ภายใน 365 วัน นี่ถ้าเป็นตลาดหุ้นนะ แกได้รางวัลโนเบลนะฮะ แต่เนี่ยตลาดคริปโตโดนด่า <laughs> นี่คือสัจธรรมของคริปโตเพื่อนๆนะฮะ ในขณะที่ VeChain เนี่ยเพื่อนๆมันมีอะไรอ่ะ มีลูกค้าที่แบบใช้ chain ของ VeChain แล้วจริงๆอ่ะนะไม่รู้แบบโอ้โหกี่บริษัทนะครับ มี decentralized exchange มี liquidity mining มี staking คือพูดแบบสรุปเลยว่าเขามีระบบนิเวศที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบถึงระดับหนึ่งอ่ะ ถ้าเปรียบเทียบกับโปรเจกต์อื่นๆ ที่ขึ้นมาเป็นพันสองพันสามพันเปอร์เซ็นต์เนี่ย VeChain มีมากกว่าอีกนะครับ แต่การเจริญเติบโตของราคาอาจจะน้อยกว่านะเพื่อนๆ ก็เป็นอะไรที่นะน่าจับตามองนะครับ ผมปกติแล้วไม่ค่อยฟัง Discord เท่าไหร่ แต่ว่าตรงนี้ผมจะลองเข้าไปฟังนะ แล้วถ้ามีอะไรมันๆสนุกสนานจะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆ เอาละเรื่องของ VeChain นั้นจบไปนะครับ ทีนี้มาพูดถึงคำถามที่เพื่อนสมาชิกเริ่มถามกันเข้ามาเยอะ พี่บอลคิดยังไงกับตลาดคริปโตเคอเรนซีในเดือนธันวาคม ก่อนอื่นเลยผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนเพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วนะครับจำเป็นต้องพูดให้กับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฟังนะฮะ ก็ขอบคุณที่ ถามคำถามนี้มานะ สิ่งเดียวถ้าจะให้พูดแบบภาษาชาวบ้านเลยนะเพื่อนๆสิ่งเดียวที่ผมเป็นห่วงนั่นก็คือในเรื่องของตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกากับพอร์ตใหญ่ๆที่อาจจะมีการเทขายเพื่อที่จะมาหักลบภาษีนะครับเพราะว่าอย่างตลาดเจ้าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าการขาดทุนกับตลาดคริปโตเนี่ยเขาเอาไปหักเพื่อที่จะมาถัวกับ การลงทุนกับตลาดหุ้นหรือว่าการลงทุนอื่นๆเนี่ยทองคำอสังหาริมทรัพย์หุ้นคริปโตเนี่ยพวกนี้เขาหักลบกบหนี้ได้นะฮะผมก็กลัวอย่างเดียวว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันมีการพูดถึงบ่อยในเรื่องของคนแบบ มาหักภาษีกับคริปโตแบบตั้งใจขายขาดทุนอ่ะเพื่อนๆนะครับทั้งนี้ปีนี้ก็ไม่เหมือนปีที่แล้วแน่นอนการ adopt ใช้มันมากขึ้นสถาบันการเงินเข้ามายุ่งเกี่ยวกับตลาดคริปโตเพิ่มขึ้น ถ้าเขาเทขายผมคิดว่ามีคนซื้อส่วนตัวผมมองว่า มันน่าจะเป็นขาขึ้นก่อนที่จะ มีการปรับฐานแรงๆนะครับผมอยากจะเห็นสักประมาณ 70,000 ดอลลาร์สหรัฐ ก่อนที่จะมีการปรับฐานแรงๆนะครับนั่นคือสมมติฐานของผมทั้งนี้เพื่อนๆวันนี้หวยออก82แต่ว่าทั้งสัปดาห์นี้ผมตามหา28เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นึกดูแล้วกันว่าสมมติฐานของผมเนี่ย <laughs> มันน่าเชื่อถือหรือเปล่านะครับแต่ยังไงอ่ะคือ ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีบล็อกเชนอ่ะเพื่อนๆนะพูดกันตรงๆเหมือนกับสมมุติคุณเป็นญาติผมเนี่ยนะ ถ้าเกิดเราเป็นญาติกันจริงๆเนี่ยผมจะถามเลยว่า ไอ้สิ่งต่างๆที่เราลงทุนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมัน ไฮป์มันกระแสมันเยอะเกินความจริงไปหรือเปล่านะครับโดยเฉพาะคนที่ ลงทุนกับหุ้นมาก่อนเนี่ยนะครับคือ สิ่งแรกคนที่แบบเป็นมวยหุ้นเข้ามาในตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยสิ่งแรกที่จะถามก็คือเอ้ยเราจะหา valuation ยังไงเราจะหา ค่าของแต่ละเหรียญเนี่ยยังไงนะเพราะว่ามันเป็นปัญหาโลกแตกอะเพื่อนๆเพราะว่าอย่างหุ้นเนี่ยมันมีหลายโมเดลที่จะหา valuation นะครับอย่าง price to earning อย่างเงี้ยนะอย่าง PE เนี่ยเรายังไปหารกับ ราคาว่า earning per share ล่าสุดเนี่ยมันเท่าไหร่นะเราหารตรงนั้นได้เรายังหาค่า PE ได้แล้วก็อีกหลายๆโมเดลที่เราใช้เนี่ยในการหาคุณค่าของแต่หุ้นตัวนั้นเนี่ยแต่กับคริปโตเคอเรนซีเนี่ย คือ ทุกวันเนี่ยผมเอาข่าวมาแบ่ง Metaverse บ้างนะครับเพื่อนๆไปดูข่าวจากสายข่าวนู้นสายข่าวนี้จากทาง Facebook จากทางต่างๆนานาเนี่ยเราก็เห็นเฮ้ยอันนี้เป็น hype อันนี้เป็นกระแสอันนี้เป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย มีแต่จะขึ้นขึ้นขึ้นเนี่ยแต่อยากจะให้เพื่อนๆถามตัวเองว่า สิ่งต่างๆที่เราลงทุนเนี่ยมันเกินราคาไปหรือเปล่าเราหาค่าไม่ได้นะครับเพื่อนๆเราหาค่าไม่ได้ว่าแต่ละเหรียญมันควรจะเป็นราคานี้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆถามผมเข้ามาว่าคิดยังไงกับเดือนธันวาคมนะครับผมจะถามกลับเลยถ้าเป็นญาติกันนะผมจะถามกลับเลยว่ามีเงินสดเก็บไว้บ้างหรือเปล่ามีเหรียญ stable coin เก็บไว้บ้างหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิด ตลาดคริปโตเคอเรนซีมันไปปรับฐานอย่าง 50% อย่างที่เราเห็นกันมาแล้วในช่วงพฤษภาอย่างเงี้ยนะฮะมันปรับฐานแรงๆเนี่ย อาจจะมีเด็กคนหนึ่งที่ไม่รู้เรื่องในวงการคริปโตเคอเรนซีไม่เคยตามข่าวคริปโตเคอเรนซีไม่มีเข้าใจความรู้ไม่มีความรู้อะไรเลยเข้ามาลงทุนและทำกำไรมหาศาลก็ได้เพราะเขามีเงินสดที่จะเข้ามานะครับส่วนคนที่เข้ามานานแล้วเนี่ยนะไม่ใช่ว่าเข้ามานานแล้วรู้มากจะยิ่งรวยกว่าคนที่เป็นมือใหม่ไม่ใช่นะครับ บางทีจังหวะเนี่ยมันก็อยู่ที่การ money management การวางแผนพอร์ตอ่ะเพื่อนๆเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการลงทุนบนตลาดคริปโตในช่วง แค่ช่วงนี้นะครับไม่ใช่ว่าวันหนึ่งสมมุติว่าโควิดมันจบมันเบาลงแล้วเนี่ยเราอยู่ได้กับโลกนี้แล้วเนี่ยนะครับ pandemic มันเริ่มแบบเป็นเรื่องที่พูดน้อยลงแล้วเนี่ยนะ เราก็ยังจะลงทุนกับเทคโนโลยีบล็อกเชนอยู่นะครับไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะซึ่ง ไอ หลายครั้งหลายหนที่ผมถามตัวผมเองนะว่า เอ๊ะไอเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมัน เราให้คุณค่ามันมากเกินไปหรือเปล่าหรือมันเป็นเพราะนี่มันเป็นช่วงโควิดนะครับคือเข้าใจว่ามันมีในเรื่องของ smart contract ไอ้ตรงนั้นอะผมเข้าใจละแต่มันเอาละ smart contract ก็ smart contract อะ แต่เรายังมีอะไรอะ meme coin อย่างเงี้ยมี NFT มี Metaverse อะไรที่แบบโอ้โหยิ่งไกลตัวเข้าไปใหญ่ยิ่งหา valuation ยากเข้าไปใหญ่อะ ทุกอย่างเนี่ย มัน hype มัน 80% อ่ะเพื่อนๆนะครับมัน 80% จริงๆอ่ะนะมันเหมือนกับตอนที่ Tesla แบบออกรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยออกรถ Tesla มาในยุคแรกๆเนี่ยทุกคนต้องการจะเข้ามาลงทุนกับ Tesla นะครับแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะฮะมันก็ สรุปได้บรรทัดเดียวว่าเก็บเงินสดไว้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่า ไอ้ธันวามันจะเป็นยังไงมกรากุมภามันจะเป็นยังไงเรามีกระสุนพร้อมไว้เนี่ย นะไม่ว่าจะไตรมาสไหนเราได้เปรียบนะครับผมถึงย้ำว่า ตัวผมเนี่ยคร่าวๆนะครับคร่าวๆคือผมแบ่งเป็น3พอร์ตอีกครั้งนะเพื่อนๆพอร์ตแรกเลยเนี่ยเป็นพอร์ตที่ถือยาวโดยที่ไม่มีแผนว่าจะขายเมื่อไหร่นะครับ ก็จะเสี่ยงไปจะนั่งรถไฟเหาะไป โดยที่ไม่มีเหตุผลที่จะมาตอบเพื่อนๆนะว่าทำไมถึงถือยาวแต่ผมเชื่อว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าชีวิตคนเรามีขึ้นมีลงเพื่อนๆถ้าเกิดมันมีวันที่เราแบบ แจ็คพอตกับชีวิตแล้วเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยเรายังมีพอร์ตนั้นไว้นะครับหวังว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับพอร์ตที่2ก็จะเป็นพอร์ตซิ่งพอร์ตสั้นแต่ว่าผมอาจจะซิ่งไม่เหมือนคนทั่วไปอาจจะไม่ได้แบบทุกวันทุกอาทิตย์อะไรประมาณนี้อาจจะบางตัว3เดือนทีอาจจะบางตัว5วันทีอย่างเงี้ย นั่นคือพอร์ตกลางของผมส่วนอีกพอร์ตหนึ่งก็จะเป็นพอร์ต USDC USDT พอร์ต stable coin กันไว้ว่าถ้ามันมีวันธรณีพิโรธขึ้นมาเนี่ยอย่างน้อย ผม ก็ไม่รู้ว่ามันจะลงไปเท่าไหร่สมมุติว่ามันลงมาสมมติบิตคอยน์มันลงมาแตะ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยคือตรงนั้นเนี่ยผมจะเริ่มใส่หมด max นะครับ อันนี้ อาจจะเริ่มใส่ตั้งแต่ 50,000 ก็ได้นะครับทั้งนี้ ผมก็จะดูความรู้สึกบนตลาดอีกทีนะเพราะว่าในเรื่องของคริปโตเนี่ยเพื่อนๆเราพูดกันวันนี้เวลานี้กับพูดกันเดือนหน้าเนี่ย มันอีกภาษาหนึ่งเลยเราจะใช้อีกภาษาหนึ่งคุยกันเลยนะครับทั้งนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาตรฐานคือนโยบายของผมที่ดีที่สุดก็คือเก็บเงินสดไว้หน่อยเราไม่จำเป็นจะต้องมี action ตลอดไม่จำเป็นจะต้องแบบบางคือเข้าใจมือใหม่ว่าแบบอยากจะเข้ามาลงทุนอยากจะมี action อยากจะเข้ามาร่วมด้วยกับเขาอ่ะเราไม่จำเป็นแค่คุณดูกราฟคุณดูราคาคุณตามข่าวเนี่ยคุณก็มี action ตรงนั้นแล้วนะเข้ามาเล่นแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินเข้ามาเสี่ยงทันทีนะเพื่อนนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมมอบให้ได้สำหรับคำถามที่ถามเข้ามาว่าพี่บอลคิดยังไงกับเดือนธันวาคม ต้องขอโทษนะครับถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ตอบคำถามแบบตรงใจเป๊ะเนี่ยแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆคิดว่า อย่าได้ดีใจกับคำตอบที่ทำให้ถูกใจทุกครั้งในตลาดคริปโตนะเพื่อนๆถ้าได้คำตอบไหนที่เราเอ้ยอันนี้มันโดนใจว่ะแล้วเราดีใจแล้วเรายึดเหนี่ยวกับคำตอบนั้นอ่ะตรงนั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะให้พร้อมไว้เสมอนะผมถึงบอกว่าการ์ดอย่าตกนะครับเอาล่ะเพื่อนๆประมาณนี้นะครับนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัยดูต่อไปครับผม